สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูรถโตโยต้าคราวเครื่อง J เครื่อง สอง เจ วี วี ที ไอ เกียร์ออโต้นะครับ มีอาการสตาร์ทเงียบ สตาร์ทไม่มีเสียง ไดสตาร์ทไม่ทำงาน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไร เดี๋ยววัดไฟตรงสวิตช์กุญแจดูก่อนนะครับ อันดับแรกเดี๋ยววัดตรงตำแหน่งสวิตช์กุญแจว่ามีไฟออกจากสวิตช์กุญแจไปไหมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวลองไปสตาร์ทดู ลองวัดตำแหน่งที่ <coughs> ไฟออก จากสวิตช์กุญแจว่า ตอนที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วมีไฟออกไหม มีไฟออกจากสวิตช์กุญแจไหมเดี๋ยววัดตรงตำแหน่งที่ สวิตช์กุญแจจะมีรีเลย์กันขโมยอยู่รีเลย์ของ ระบบของกันขโมยเขาจะมีรีเลย์ตัดตัวสตาร์ทอยู่เดี๋ยวเราวัดตรงนี้ดูก่อนนะมาบิดสตาร์ทแล้วก็ไฟมามามาปกติอ่ะสตาร์ทก็ไฟมาปกตินะครับ ไฟมาปกติ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปวัดดูที่ตรง <coughs> ถ้าตรงนี้มาปกติก็เดี๋ยวไปวัดที่ใดอีกทีนะวัดอีกตำแหน่งบิดสตาร์ทมาสตาร์ทสตาร์ทมาสองครั้งสตาร์ท แต่ว่าไดไม่ทำงานก็คือมีอาการเงียบเดี๋ยวจะไปดูกันที่ตรงตูดไดสตาร์ทมีไฟมาไหมเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ
เดี๋ยววัดไฟตำแหน่งตูดไดสตาร์ทดูว่า ไฟมาไหมนะครับ เดี๋ยวดูตำแหน่งตูดได ที่ไดสตาร์ทวัดไฟที่ไดสตาร์ทมาไหมอ้าวสตาร์ทสตาร์ทเครื่องบิดสตาร์ทดู
อ้าว เงียบ
สตาร์ทดูสตาร์ทยัง บิดสตาร์ทยัง สตาร์ทแล้วเหรอ ไฟไม่มา
เงียบ
สรุปไฟไม่มาที่ไดนะครับ
ไฟไม่เข้าออโต้
ไฟไม่เข้าตำแหน่งออโต้ได ต่อไปเราจะวัดตรงตำแหน่งที่สวิตช์เกียร์นะครับ ว่ามีไฟมาไหม วัดดูตำแหน่งขาที่ไฟมาดู ไฟจากสวิตช์กุญแจมาเลี้ยงที่ตำแหน่งสวิตช์เกียร์ อ้าวลอง บิดสตาร์ทดู มีไหมบิดค้างไว้เลยบิดยัง สตาร์ทแล้วบิดค้างไว้เลย อ่าไม่มา สรุปไฟไม่ออกมาจาก จากสวิตช์สวิตช์มาแต่มาไม่ถึงตำแหน่งเกียร์ มาไม่ถึงตำแหน่งสวิตช์เกียร์ มาทั้งสองอันยังทั้งเข้าทั้งออกยัง
วัดแล้ว ไม่ไม่
สรุป สรุปไฟไม่มา ไฟไม่มาตำแหน่งสวิตช์เกียร์ครับโอเค เดี๋ยวไล่สายไฟดู
ขาเข้าเนี่ย
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ สรุปเป็นที่สาย ไฟขาดใน
สายไฟคุณ
ลองดูรอยรอยต่อของมันอ่ะ
สองเส้น
อ่ะ ก็ต่อเส้นนี้ลากเข้าไปที่ เส้นที่ออกมาจากรีเลย์นั่นแหละ
สัญญาณที่อยู่ใต้นู้นใช่ไหม
อ่าเอาขี้เกียจหาละ หาก็ไม่เจอหรอกมันลุกลุงลังขนาดเนี้ยก็คือ เดินจากตัวนี้ไปแค่ตรงนี้ใกล้ๆเนี่ย
แล้วก็ลากมาเส้นเอามาเข้าขา
ก็ประจำคนนี้เลย น่าใช้ได้ เดี๋ยวเราทำการต่อสายไฟใหม่ สรุปก็คือสายไฟขาดใน ที่ไฟมาไม่ถึงตำแหน่งตรงสวิตช์เกียร์ เดี๋ยวเดิน เดินจากตำแหน่งสวิตช์เกียร์เข้าสวิตช์กุญแจใหม่ครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราได้เดินเสร็จแล้วเราก็จะทำการลองสตาร์ทดู ว่าจะโอเคไหมหลังจากที่ได้เดิน สายเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ หลังจากที่เราได้ต่อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับผมอ่ะลองสตาร์ทเลย ลอง test ดูเอาบิสตาร์ท โอ้เยี่ยมเลยแจ่มใช้ได้เลยสรุปก็เป็นที่สายไฟหลังจากที่ได้ต่อเสร็จแล้วก็สตาร์ทติดเลยใช้ได้เลยครับผมโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ